สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับ เว็บนี้นะครับเพื่อนๆที่สมัครเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อเข้ามายังหน้าตาหน้านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆสายฟรีนะครับก็ ทำการ กดไลค์เลยนะครับก็เลือกตามเมนูครับก็จะมีของ Facebook นะครับ Facebook Like Page นะครับ Facebook ไลค์รูปภาพไลค์โพสต์ไลค์อัลบั้มไลค์วิดีโอไลค์คอมเมนต์นะครับเป็นการ Subscribe มี add เพื่อนมีการแชร์นะครับ เนาะสำหรับของ Facebook นะครับ Instagram นะครับก็มีตามนี้เนาะ มี Facebook Instagram Twitter YouTube เพื่อนๆ จะใช้ Facebook ส่วนตัวของเพื่อนๆเองหรือว่าจะทำการสมัครใหม่ก็ได้นะครับสำหรับของผมนะครับจะใช้เป็นการสมัครใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ของ Facebook Instagram Twitter และ YouTube จะเป็นบัญชีเดียวกันนะครับผมทำบัญชีใหม่ขึ้นมาเพื่อป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้บัญชี หลักของเรา โดนบล็อกเกี่ยวกับการไลค์กดแชร์เนาะ เราทำเพิ่มขึ้นมาดีกว่านะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับไม่นานในการสร้าง ID ใหม่นะครับของ Facebook Instagram Twitter และ YouTube มันจะใช้โปรแกรมมันจะใช้เมลเดียวกันเลยนะครับเป็นของ Gmail นะครับเราสมัคร Gmail เสร็จปุ๊บเนี่ย ของ YouTube เนี่ยมันจะลิงก์ให้อัตโนมัติ จากนั้นให้เพื่อนสมัครของ Facebook นะครับพอ Facebook ผ่านเนี่ย Instagram เนี่ยเพื่อนๆก็ลิงก์รหัสเข้า YouTube เลยนะครับTwitter ก็เช่นกัน Twitter เข้าไปสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ใส่อีเมลนะครับก็ใช้เป็น Gmail ไปนะครับ ก็สมัครเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็จะมาทำการกดโฆษณากันนะครับก็เลือกตามหัวข้อนะครับถ้าจะดู YouTube ก็อันนี้นะครับ YouTube View นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับคะแนนที่เพื่อนๆสมัครเข้ามาใหม่มันจะได้เยอะกว่านี้นะครับประมาณ7เหรียญ5เหรียญอะไรเงี้ย ซึ่งผมเก็บ หลายๆเหรียญน่ะ คลิกไปแล้วนะครับก็เหลือแค่2เหรียญอะไรเงี้ย การดู YouTube ก็ดูจนเลขตรงนี้นะครับถึง60วินาทีนะครับ ผมจะไม่รอนะครับไม่รอเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ ผมจะ test ของ YouTube ของ Facebook ให้ดูแล้วกัน Facebook กดไลค์นะครับ กดถูกใจ แค่นี้นะครับ แล้วก็ปิด นี่ นะครับ ถูกใจ แล้วก็ปิด ใน 1 วันนะครับ นี่นะครับวิธีการทำนะครับ สังเกตข้างบนด้วยว่า ห้ามไลค์เกิน 50 เพจต่อวันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนที่จะทำการเติม VIP โดยใช้บัตร True Money ก็สามารถเติมได้เลย หรือว่าเพื่อนๆจะทำการสมัคร เพื่อเล่นฟรีไปก่อนนะครับ เก็บเหรียญตรงนี้นะครับ ให้ได้ 1,000 เหรียญ จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับ เอามาแลกเหรียญนะครับ แลกตรงนี้นะครับ ใส่ 1,000 เข้าไป กดส่งข้อมูลเสร็จปุ๊บ จะได้ยอดตรงนี้มาเป็น 1S นะครับ เพื่อนๆก็นำไปซื้อ VIP นะครับ มาที่ VIP นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ 5 วันใช้เพียง 1 เหรียญเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถกดแบบไม่จำกัดนะครับจำนวน 5 วันถัดไปได้เลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆจะได้น้อยได้มากก็อยู่ที่ความขยันของเพื่อนๆเองนะครับสำหรับการถอนนะครับ ก็ให้เข้ามาตรงถอนเงินนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีพร้อมPayPal นะครับ บัญชีธนาคาร Wallet True Money นะครับ พร้อม Pay นะครับ เนี่ยก็คำแนะนำของเขาสำหรับการโอนเงินเข้าบัญชีหรือพร้อมเพย์เนี่ยต้องมีสมาชิกต้องแนบเอกสารนะครับ เป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสำเนาหน้าแรกสมุดบัญชีธนาคารนะครับ ประมาณนี้เนาะใส่จำนวน อันนี้เป็นจำนวนดอลลาร์นะครับ ก็1ดอลลาร์ก็ประมาณ 30 บาทนะครับเพื่อนๆจะนี่ประมาณนี้นะครับนี่ต้องคุณต้องมีจำนวนคลิกนะครับ การแลกเปลี่ยนเนี่ยจำนวน 1,000 คลิกขึ้นไปก่อนถึงจะถอนได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ